มันทำให้คนจะไปได้ไกลแค่ไหนอยู่ที่กระบวนการทางความคิดจริงๆ ซึ่งก็เข้าใจว่าโค้ชเนี่ยมาช่วยให้คนเนี่ยคิดเป็นคิดให้เหมาะ ไม่ใช่
Coaching
อ่า coaching <laughs> โอเค
เรียกให้ถูกด้วยนะ
โอเค โอเค definition สำคัญ อันนี้ อันนี้
Coaching เป็นศาสตร์ไง Coaching เป็นศาสตร์โค้ชเป็นคน
โค้ชคือคนโอเคกระบวนการ
อืม
coaching นะฮะ ไม่โดนครูดุแล้วนะ
ทุกเรื่องเครียดในออฟฟิศ เราจะเอามาคุยกันให้เป็นเรื่องเล่นเล่น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Office Talk นะครับ รายการที่เราจะเอาเรื่องของในออฟฟิศนะครับ ที่เราต้องเจอกันทุกๆวันนี่แหละสำหรับคนทำงานมาพูดคุยกัน ในแง่มุมที่อาจจะพาคุณผู้ฟังไปเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ อยู่กับผมโทมัสพิเชยงภักดี แล้วก็คุณแอมชัยวัฒนพงศ์นะครับ Certified Coach ด้าน Communication นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ผู้บริหารหลายคนให้ความสนใจ แล้วก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะของตนเองนะ เอาไปให้ทีมงานนะฮะได้มีโอกาสสัมผัสด้วย นั่นก็คือเรื่องของ Coaching หรือ Consulting
ค่ะ
นะครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันคุณแอม Coaching กับ Consulting บางคนยังแยกไม่ออกนะฮะ
อืม
ถ้าไม่ได้ดู definition มันจริงๆเนี่ยบางทีก็เข้าใจว่า Coaching ก็คือ Consulting นั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้มันยังคือคือยังไงฮะ
จริงๆเอ่ออำอยากให้แยก ให้แยกกระทั่งไม่ใช่แค่ consulting กับ coaching นะคะ
อืม
แยกคำว่า coaching กับ coach ออกจากกันด้วยซ้ำ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค โอเค
จริงๆมันเป็นอย่างนี้เอ่อในมุมเราคุ้นคุ้นชินกันมากับการบอกว่า consulting consulting คือการให้คำปรึกษา
อืม อืม
อำยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ว่าถ้าลูกค้ามีปัญหามาแล้วเราในฐานะ
ครับ
consult เนี่ยเราให้คำปรึกษา option หนึ่ง
อืม
option สอง
อืม
option สาม
อืมอืม
อันนี้คือเราให้ solution เขาเลย
โอเค
เรา as a consult เนี่ยเราให้ solution แล้วลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเอาอันไหนไม่เอาอันไหน
โอเคอันนี้เห็นเส้นง่ายๆ ก็คือถ้าเป็น consult ให้ solution
ให้ solution
อืม
ในขณะที่ศาสตร์ coaching
อืม
ศาสตร์ coaching จริงๆมันคือการตั้งคำถาม
โอเค
มันคือการตั้งคำถามแล้วลูกค้าหรือตัว coachee เนี่ยคือคนที่ให้คำตอบนั้นเอง
อืมคือคนคนที่ถูกโค้ชต้องตกผลึกด้วยตัวเองได้
ดังนั้นเนี่ย ใช่
อ๋อ
นี่มันเลยเป็นความความเจ๋งของของอาชีพโค้ช
อืม
ว่าเขาจะมีวิธีการตั้งคำถามแบบไหนหรอ จนจนคนนั้นอ่ะ
ตกผลึกเองได้
เขาเขาได้คำตอบเอง
ใช่ไหม crack เองได้แต่อันนี้ต้องบอกว่าเอาแค่ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่เพราะว่า
ก็ต้อง unlearn สิ่งเดิมที่เข้าใจกันมา คือเพราะว่าอะไรอะอย่างผมดูกีฬาดูฟุตบอล โค้ชมีหน้าที่อะไร สั่งนักเตะ เล่นตามนี้ แผนเป็นอย่างนี้ ไปทำให้ได้ตามนี้ ทำไม่ได้ตามแผน ถอดออก เอาคนใหม่ใส่แทน
แต่ถ้าเป็นกีฬาจะเห็นว่านักเตะคือคนที่ลงไปวิ่งลงไปทำ
อืม อืม
สิ่งนั้นด้วยตัวเขาเอง
อืม อืม
แล้วโค้ชคอยไกด์คือมันก็เป็นอาชีพโค้ช
อ๋อ อืม
หนึ่งอย่าง
อืม
แต่ว่าอาชีพโค้ชในมุมของการทำ coaching
อืม
มันคือการตั้งคำถาม
อืม
เราแทบจะเราเรามีบ้างค่ะที่เรา lead เขาแบบนำเขาแบบพาไป direction นั้น
อืม
แต่ว่าในฐานะโค้ชเองเนี่ยแอมต้องแอมต้องตั้งสติเหมือนกันว่าแอมไม่ได้กำลังให้
อืม
solution
อืม
เพราะบาง
อย่าไปเรียกว่าอย่าไปครอบงำ
ใช่ คือเส้นเส้นเส้นแบ่งเลยมีแค่นี้ consult ให้ solution โค้ชใช้การตั้งคำถาม
อืม อืม แล้วแล้วถ้า ถ้าผมฟังตรงนี้ผมคนอื่นฟังอาจจะคิดเหมือนผมเอ๊ะแล้วตั้งคำถามไปเรื่อยสุดท้ายเนี่ยมันคิดไม่ออกอะตกผลึกไม่ได้อย่างเงี้ยก็เสียเวลาเป็นชั่วโมงไปฟรีๆอย่างงี้หรือเปล่า
ใช้เวลาเยอะกว่า ถ้าถามแอมนะ
เป็นเกินชั่วโมงด้วย
ถ้าถามแอมเนี่ยมันมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะกว่า แต่ว่าอย่างแอมเองเนี่ยแอมผันตัวเข้ามาสู่ฝั่ง coaching อะเหตุผลเพราะว่าแอมอะทำ
อืม
consult มาก่อน
อืม
แล้วพอแอมทำ consult มาก่อน หน้าที่ของแอมคือคิดหา solution เป็น problem solving อะ
อืมอืมอืม
โค้ชไม่ problem solving นะคะ
เหรอ
ใช่
อืม
consult เป็น problem solving
อ่ะงั้นนี้ต้องถามแล้วประโยชน์ที่ได้จากโค้ชจริงๆนะถ้า consult เนี่ยบางทีนะคนทำงานก็บอกว่าพี่ไม่ต้องบอกวิธีการนะบอกมาเลยให้ให้ทำยังไงจะเอาอะไร
อ่ะนี่คือความต่าง
อืม
อันนี้คือเป็นสาเหตุว่าทำไมแอม jump จากอาชีพ consult เข้าสู่อาชีพโค้ช
อืม
เพราะว่าตอนที่เราไป consult ค่ะ
อืม
เราคิด solution ให้ลูกค้าเลยอะสิ่งที่มันได้กับลูกค้าแล้วดีนะแอมว่ามันคือเร็ว
อืม
เลือกได้เลย เอาไม่เอา
อืมอืม
เอาเพราะอะไรให้ทีมไปทำอะไรต่อ
อืม
คือ execution มันเร็วมาก
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอบางทีมันมีเคสถัดๆไปอะ
อืม
ถ้าในฐานะ consult แล้วลูกค้ายังยินดีจะจ้างเราเพิ่มอะเราก็ยังมีรายได้ถูกไหมเราก็ยังมีงาน
อืม ซึ่งก็ดี
ซึ่งก็ดี
อืม
แต่ว่าในมุมอันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวลึกๆแล้วแอมจะรู้สึกว่าฉันเองหรือเปล่าที่ไม่มีความสามารถในการทำให้เหตุการณ์อะเคส
อืม
A กับเคส B มันคล้ายกันมากเลย
อืม
ทำไมเขาไม่คิดต่อได้เองว่ามันควรทำแบบนี้
อืมอืมอืม
อันอันมองมันมีเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเราให้ปลาเขากินหรือเราสอนให้เขาตกปลาเออตกปลาแล้วไปทำกินเอง
หาปลาอืม อืม
สำหรับแอมเนี่ยเส้นมันแบ่งตรงที่ในมุมของโค้ชอะมันอยู่ที่ตัวเขามากกว่าหมายถึงว่า
อืม
skill เอยอะไรเอยมันเป็นเพราะว่าเขาคิดสิ่งเนี้ยขึ้นมาได้เองแล้วมันจะอยู่กับตัวเขานาน
อืม งี้แปลว่าถ้าใครจะใช้โค้ชเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันใช้ทรัพยากรมากกว่าใช้ consult
แต่อยู่นานกว่า
อาจจะคุณอาจจะ acquire skill นั้นมาได้เร็วกว่าขณะที่
ใช่
consult เนี่ยอาจจะได้ solution ไปเลยเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เขาที่ consult คนนั้นเคยมีมาก็อาจจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้เร็วเลยเพราะฉะนั้นจริงๆทั้ง
อือฮึ
consult ทั้ง coaching เนี่ยก็มีดีทั้งคู่นั่นแหละแต่อาจจะต้องเลือกใช้ให้ถูก consult อาจจะเป็นอะไรที่ระยะสั้นปึ๊บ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 เดี๋ยวนั้นเลย
คือ เวลาเรียก consult แอมอยากให้เรียกเป็น consulting กับ coaching มันคือศาสตร์มันไม่ใช่คน
อืม อือฮึอืม
เพราะว่าคนที่มีอาชีพ consultant บางคนน่ะเขาอาจจะใช้ศาสตร์
อืม
coaching
อ๋อผสมผสาน
ในการทำงาน
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ในขณะคนที่เป็นอาชีพโค้ชที่เรียกตัวเองว่าโค้ชเขาอาจจะต้องมีบางอย่างที่เขาต้องให้
อืม อืม
solution ไปด้วย
อืม
เพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องเฉพาะทางมันเป็นเรื่องธุรกิจ
อืม อืม
ก็มีบ้าง แต่ว่าสิ่งที่แอมอยากจะให้แบ่งโดยเฉพาะถ้าเราต้องหยิบไปใช้ในองค์กรน่ะ
อืม อืม
consulting กับ coaching เนี่ยมันมันต่างกันตรงที่ consulting เราให้ solution แน่ๆละ
อืม
แต่ coaching คือเราจะทำยังไงที่จะทำให้เขาตกผลึกหรือว่าคิดได้เองหรือได้คำตอบด้วยตัวเขาเอง
อืม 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 อืม
ซึ่งสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่าในมุมมองของแอมเนี่ยมันทำให้ ตัว coachee อ่ะเขาต้องบอกว่าเขาระลึกได้เองจริงๆว่าทำไมเขาต้องลงมือทำสิ่งนี้ทำไมตัวเขาเองต้องพัฒนาด้วย
อืม
แล้วก็ commitment สูงกว่าเพราะตัวเขาเองเป็นคนตอบ
นี่ผู้บริหารทุกคนอยากได้จากทีมงานตัวเองนะ คือคิดเองได้ต่อยอดได้ มองภาพรวมเป็นเนี่ยโอ้โหแบบว่าเป็นในฝันเลยนะ ทีนี้มีคำถามหนึ่งไม่รู้คุณแอมจะตอบได้ไหม คืออันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนเนี่ยนะคุณผู้ฟังนะเออ
ใช่
คือโค้ชเนี่ยนะฮะตัวจริงก็เยอะ แยกยังไงว่าใครตัวปลอม
โห
เออ
เอ่อเราไม่โจมตีใครอันนี้คือประโยคแรกนะแล้วก็เอ่อสำหรับแอมแอมคิดว่าเป็นเรื่องของการเมื่อได้ร่วมงานกัน
อืม อืม
คือศาสตร์การทำ coaching อ่ะมันมีหลายสถาบันด้วยซ้ำ
อืม
ดังนั้นโค้ชจากสถาบัน A กับสถาบัน B เนี่ย
อืม
เราไม่ตอบด้วยว่าใครดีกว่าเพราะว่าเขามี
อืม
framework
อืม
ในแบบของเขา
อืม
แต่โดยมากเขาใช้ศาสตร์การตั้งคำถามจริงๆ
อืม
หรือก็หรือหรือที่ผ่านมาเนี่ยที่เราคุยกันว่าการ build rapport มันก็จะมี framework อะไรบางอย่างที่มันอยู่ใน coaching แต่ละที่
อืม
แต่ว่าบางคนถ้าสมมติว่าเขาเป็นสไตล์แบบเอ่อแชร์แบบคิดบวกพูดบวก
อืม
แล้วเรียกตัวเองว่าโค้ช
อืม สร้างแรงบันดาลใจ
แอมว่า ใช่ประมาณนั้นประมาณ
ไลฟ์โค้ชอ่ะคุณผู้ฟังผมพูดให้แทน <laughs> ไลฟ์โค้ช
แอมแอมอยากชี้แจงเรื่องนี้อันนี้เป็น pain point มาก
เออ
คือถ้าเขาอยากจะเรียกตัวเองว่าโค้ช
อืม
แอมก็ไม่ติดคือเขามีสิทธิ์อ่ะเขามีสิทธิ์เราเราไม่ได้blame
อืม อืม
ใครเลยคำถาม
มันไม่มีลิขสิทธิ์เนาะคำว่าโค้ช
มันไม่มีมันไม่มีลิขสิทธิ์แต่ว่าเวลาฝั่งโลกของแอมที่เรียกว่า
ที่ต้องผ่านการ training
ที่ที่เราถูกเรียกว่าโค้ช
อืม
จริงๆแม้กระทั่งตัวแอมอะแอมไม่ได้เรียกตัวเองว่าโค้ชในช่วงตั้งแต่ปีแรกๆแต่ว่าคนคนเรียกเยอะจนแอมยอมเรียกตัวเอง
อืม ตัวเองว่าโค้ชก็ได้วะ
ก็ได้วะเออก็ได้วะคือมันเป็นมันเป็น
<laughs> เออ อืม
feeling แบบนั้นแต่ว่ากว่าจะได้มาซึ่ง life coach ที่เป็น
อืม
certify อะ
อืม
ใช้เวลาประมาณสามปี
อืม
ใช้เวลาในการเก็บชั่วโมงแบบ
อืม อืม
กี่มีหลักร้อยหลักพันชั่วโมงแล้วแต่สถาบัน
อืมอืม
มันไม่ได้แค่มาพูดบวกคิดบวกให้แรงบันดาลใจแล้วบอกว่า
คือจะบอกเอาผมแปลภาษาให้ไม่ใช่ว่าพูดเก่ง ออกหน้าจอได้และจะเป็นโค้ชได้ทุกคน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คุณต้องไปแยกแยะดูให้ดี
แอมว่าลองลองไปทำงานเราจะเจอแบบนี้บางคนเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าโค้ชแต่วิธีการทำงานของเขาอะเขาใช้ coaching
อ๋อ อาจจะเหมือนเป็นโค้ชจริงๆ
ใช่เขาใช้ coaching แล้วก็อาชีพโค้ชไม่ง่ายนะคะสมมติว่าแอมต้องมาคุยพี่โทมัสอะสมมติถามแอมว่าเรื่องนี้จะแก้ยังไงดีถ้าแอมเดินเข้ามาบอกว่าแก้แบบนี้สิพี่
อืม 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 อืม
พี่โทมัสอาจจะทำหรืออาจจะไม่ทำแล้วแอมก็แค่เดินออกไปอะ
อืม
แต่ถ้าวันนี้แอมถามแบบอ้าวอยากถ้าอยากแก้แก้แบบนี้คิดว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรคะ
อืม
มันมี process
อืม
อ้าวแล้วงั้นถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงคะอ่ะมันมี process
อืมอืม
มันอาจจะใช้เวลาคุยกันมากขึ้นแต่ว่าวันที่โค้ชเดินออกไปแล้วอะ
อืม
process ทั้งหมดมันอยู่ในตัว
อื
พี่โทมัส
มอืม อืมอืม
อืม
มันเป็นเหมือนเป็นกระบวนการถ้าในสมัยผมเรียนเนี่ยผมจะถูกสอนว่าคุณต้องมี critical thinking ไอ้คำเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าฝังลงไปใน cerebrum ผมเหมือนกันว่าอ๋อไอ้การคิดเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคิดคิดแล้วก็คิดทางตรง คือกระบวนการ critical thinking เนี่ยมันต้องคิดเอาปัจจัยต่างๆมาพิจารณาเอาเรื่องอารมณ์ของคนสถานการณ์ที่แปรเปลี่ยนไปนะครับปัจจัยนู่นนี่นั่นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ย คิดออกมาเป็น scenario ที่แตกต่างกันได้แล้วก็สร้างความ flexible ในตัวอันเนี้ยผมก็คิดว่าเรื่องของคำว่าคิดมันก็มีหลายรูปแบบนะคำว่าคิดคิดเป็นหัวสี่เหลี่ยมก็คิดได้นะ
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้สิไม่อย่างอื่นมันไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คิดเหมือนกันนะแต่นี่คือเป็นสี่เหลี่ยมมันกลิ้งไปไหนไม่ได้เลย
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าถ้าเกิดคิดแล้วคิดมากไป นะปัจจัยอะไรก็ไม่เกี่ยวคิดมากคิดเยอะคิดจน panic อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระบวนการทางความคิดนี่ผมว่ามันทำให้คน จะไปได้ไกลแค่ไหนอยู่ที่กระบวนการทางความคิดจริงๆซึ่งก็เข้าใจว่าโค้ชเนี่ย มาช่วยให้คนเนี่ยคิดเป็นคิดให้เหมาะไม่ใช่
Coaching
อ่า coaching <laughs> โอเค
ได้ถูกด้วยนะ
โอเคโอเค definition สำคัญอันนี้อันนี้
coaching เป็นศาสตร์ไง coaching เป็นศาสตร์โค้ชเป็นคน
โค้ชคือคนโอเค
อืม
กระบวนการ coaching นะฮะไม่โดนครูดุแล้วนะ <laughs> นะเป็นกระบวนการที่ทำให้คนมันคิดได้แบบ critical thinking อ่ะ
ใช่ให้คนให้คนเขาหัด
แล้วสุดท้ายพอเจอสถานการณ์ที่แตกต่าง
หัดคิดด้วยตัวเองแล้วก็คือพอมันเป็นศาสตร์
อืม
coaching เนี่ยเราจะใช้วิธีค่อยๆถามให้เขา recheck ไอ้สิ่งที่เขาพูดออกมาด้วยซ้ำ
อืม อืมอืม อืมผมนึกภาพเหมือนอะไรรู้ไหม coaching เนี่ยผมนึกภาพเหมือนกับแบบมีก้อนหินมาวางอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ อ่าแล้วก็ถ้าเป็น consult นะ consult ก็จะมาบอกว่าเอาเป็นรูปเดวิด แล้วก็ตึ๊ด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 ออกมาเลยใช้ เอ ไอ ใช้อะไรว่าไป
ในใจตอนนี้คือเดวิดเป็นใครวะ
<laughs> ก็นั่นแหละงานศิลปะหนึ่งแต่ถ้าเป็นโค้ชมาบอกโดยกระบวนการ coaching เนี่ยแล้วบอกว่าก็คุณมีสิ่วค้อนคุณลองดูสิคุณจะเริ่มจากตรงไหนก่อนล่ะคุณคิดในภาพหัวของคุณมาเป็นยังไง
ถ้าถ้าคุณอยากได้เดวิดคุณอยากจะเริ่มตรงไหนอะลองซิ
อืม อ่า
งั้นถ้าคุณลองตรงนี้คุณคิดว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรต่อมา
อืมอืมแล้วต่อไปไม่ใช่ก้อนหินแล้วเป็นหยกนะจะเป็นเพชรจะเป็นอะไรเนี่ยคนคนนั้นก็จะมี skill ในการคิด อ่าว่าเอ๊ะ มันควรจะเริ่มยังไงซึ่งผมว่าอันนี้มีค่านะมีค่า
ใช่ค่ะ คือมันมันยกตัวอย่างที่ง่ายมากเช่นวันนี้มีคนนึงเดินบอกว่าเอ่ออยากจะลดน้ำหนัก
อืม
consult อาจจะบอกว่าคุณควรจะกิน
กินยาลดน้ำหนัก
กินยาลดน้ำหนักคุณควรจะออกกำลังกายเท่านี้คุณควรจะกินอาหารแบบนี้
อืม อืม ไปทำให้ได้ตามนี้
แล้วก็ไปทำนี่คือตารางเอาไปทำเลย
อืมอืม
ในขณะที่สาย coaching คือมันจะเริ่มกลับมาทำไมถึงอยากลดน้ำหนักอะลดแล้วจะส่งผลดียังไงหรอ
อ๋ออืมก็จะได้สาวจะได้กรี๊ดมากขึ้น
เอาแล้วถ้าถ้าสาวกรี๊ดจะส่งผลดียังไงล่ะ
ก็จะได้แต่งงานกับเขาบ้าง
แล้วถ้าได้แต่งงานแล้วคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอะ
ก็น่าจะน่าจะดีชีวิตน่าจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เพราะเหงาเหลือเกิน
ดีขึ้น ดีดีขึ้นกว่าแปลว่าอะไรคือมันจะลงลึกไป
อืมอืมอืม
มากจนทำให้ทุกครั้งที่เขาคิดว่าเขาอยากจะ ไม่อยากจะลดน้ำหนักแล้วอะ
อืม
มันยังมี anchor เหลือให้เขาว่า
อ๋ออืมอืม
จริงๆแล้วที่ฉันทำเรื่องเนี้ยเพราะปลายทางมันไม่ใช่แค่น้ำหนักลดเว้ยแต่ปลายทางมันคือทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นขนาดไหนอะ
อืม อืมพูดจริงๆนี่ coaching นี่ไม่ใช่แค่ผมมองว่าถ้าฟังคุณแอมตรงนี้นะไม่ใช่เหมาะแค่กับผู้บริหารแล้วนะ จริงๆเนี่ยผมว่านะเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยควรจะได้ ได้มีโค้ชที่จะช่วย coaching เขาด้วยว่า ต้องคิดให้ได้ว่าชีวิตนี้อยากรวยเนี่ย ทำไมชีวิตนี้อยากไปเป็นแอร์โฮสเตสทำไมชีวิตนี้อยากจะมีรถ
ใช่ ทำไม
ทำไม
อืม
เออผมว่าอันนี้สำคัญมากเลย
หรืออยากมีเงินเท่านี้ภายในปีนี้
แล้วพอมันไม่มีบางทีมันเป็นทุกข์อะ
ทำไม ใช่
เพราะว่าเอาใจเนี่ยไปอยู่กับ target อะ
มันมันมันตอบตรงนั้นไม่ได้
อืม
อย่างเช่นแอมเองเคยถูกโค้ช
อืม
แอมก็ lost อยู่ช่วงหนึ่งใหญ่ๆเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยชีวิตเจ้ายังไงวะฉันควรจะต้องทำอะไรยังไงดีสุดท้ายแล้วอะคำถามแอมแอมถูกโค้ช
อืม
master coach โค้ชแอมนะ
อืม
ถามลึกลงมาเรื่อยๆจนในที่สุดแอมตอบว่าสุดท้ายแล้วชีวิต I ต้องการ freedom อะ อ้าวงั้นแปลว่า
โอ้งั้นจริงๆ target ไอ้สิ่งที่เราต้องการจริงๆเราไม่รู้มาก่อน
ใช่
จนวันหนึ่งค่อยๆ crack สิ่งนี้ออกมาถึงจะรู้ว่าจริงๆการ
ใช่
freedom
แล้วมันเลยทำให้แอมเลือกหนทางที่จะทำงานตัวเอง
อืม อืม
ทำอะไรเองอยากเป็นอะไรเป็นอยากจะการ์ตูนอยากจะทำอะไรแอมทำเต็มที่มากเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แอมได้
อืม
freedom แอมรู้สึกว่าแอม
ในขณะที่ตอนแรก
fulfill
target คืออะไรนะที่เราคิดว่าเราต้องการ
ตอนแรก target คือคิดว่าอาชีพต้องเป็นอะไรต้องทำเงินได้เท่าไหร่ต้องทำอะไรได้ภายในกี่ปีแอมจะต้องดูแลพ่อแม่ยังไงต้องมีบ้านภายในคือทุกอย่างมันแบบ
อืม อืม อันนี้มันเหมือนถูก shape โดยสังคมบางอย่างนะ
ใช่มันถูก shape แล้วแอมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่ทำไมแอมเองเนี่ยทำได้
แต่ไม่ได้แบบ enjoy กับมันมากขนาดนั้นเนี่ย
แต่มันแบบ มันมันเกิด question ว่า แล้วถ้าทั้งหมดเนี้ยทำเพื่อคนรอบข้างแล้วตัวแอมอะ
อืม
ได้อะไร แอมได้ด้วยใช่ไหมแอมได้ด้วยใช่ไหมแอมถามวนอยู่อย่างเงี้ยหลายครั้งมากจนในที่สุดแบบถูก
ใช่ไหมอืม
crack ออกมาแล้วเป็น session ที่คำถามลึกมากนะคือน้ำตาแตกไปเรื่อยๆอะกว่าแอมจะได้คำตอบเล็กๆคำเดียวอะ
อืม อืม อืมว่า freedom อ๋อต้องไม่ไม่ชอบอยู่ในกรอบแค่นั้นเอง
freedom แค่นี้เลย ใช่แค่นั้นเลยแล้วพอแอมหลุดออกมาจากตรงนี้ได้ปุ๊บแอมเดินกลับไปบอก
อืม มันเปลี่ยน
แอม
รูปแบบการใช้ชีวิตไปเลยนะ
เปลี่ยนเลยคือถ้าถ้าคนรู้จักแอมจะเห็นว่าแอมโผล่ไปตามที่นู่นที่นี่ที่นั่นคือแอมสนุกกับการ
อืม
ได้ทำอะไรก็ได้อ่ะอืม
อืม โอ้โหนี่ผมว่านะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ถ้าเรามีคนเจ็ดสิบล้านคนนะเจ็ดสิบล้านคนนี้ควรจะได้รับการ coaching ก่อน ก่อนที่เขาจะตั้ง target กับตัวเองในชีวิตเพราะว่า ไม่งั้นบางทีนะไอ้ไอ้ target ที่เราเอาใจเราไปยึดเอาไว้เนี่ย บางทีมันทำให้เราเป็นทุกข์ถ้าเราไม่ได้ target นั้นซึ่ง
แล้วบางคนยึดไปหลายปีหลายสิบปีแล้ว
ใช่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 โห อี พี นี้กำลังคุยกันสนุกเลยคุณแอมผมว่าเนื้อหาของ เรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ให้คนหาเยอะแม้กระทั่งตัวผมเองนะผมก็มีมุมที่ผมคิดว่าเฮ้ย
ค่ะ
เรื่อง coaching นี่มันมันน่าจะช่วยอะไรได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะการ coaching เนี่ยมันช่วยในการค้นหาตัวเองได้ไหมบางคนเนี่ยใช้เวลามาเป็นสิบปีเลยนะค้นหาตัวเองแล้วก็มั่นใจว่าไอ้สิ่งนั้นนะคือตัวเองแน่ๆสิบปีผ่านไปไปถึงเป้าหมายปั๊บหันกลับมาเฮ้ย ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ